พ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผมทางเขาบุรีรัมย์ครับ เป็นกาแฟโบราณครับเพิ่นเฮ็ดทางเขาคลาสสิกครับผม เฮ็ดบ้านเฮ็ดเป็นบ้านก็ได้เฮ็ดเป็นร้านกาแฟก็ได้ครับเพิ่งหมาแงนครับผมนี่เฮ็ดเองครับ อันพ่อ เพิ่นกับลูกเพิ่นเฮ็ดครับผม กับลูกชายเพิ่นเฮ็ดครับผมลูกชายป้า เฮ็ดทางเขาสะพานไม้เก่าๆนี่ครับเฮ็ดดีแฮง เพิ่นว่าให้เบิ่งได้ครับอนุญาตครับผมก็เลยขอเพิ่นเบิ่งครับอนุญาต ไม้เก่าๆครับผมเฮ็ดง่ายๆครับ เสาไม้เก่านี่เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ดอก เฮ้ยเขาท่าดีอยู่ครับผมนี่ โอ้เราเฮ็ดง่ายๆครับผมนี่โอ้ ผมสิเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดแบบนี้ครับผม โอ้ง่ายๆนี่ทนดีแข็งแรงไม้เก่าๆนี่ โอ้ครับผมเรารู้จักเฮ็ดครับสุดยอดเลย อากาศก็ดีนะ โอ้ดีเนาะ ทางคนก็ปลูกของปลูกไม้ประดับไม้ประดับ ไม้ประดับไม้ดอกเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะ แต่ว่านี่ก็ทนดีเนาะ เอาป่าเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็ทนดีอยู่ครับโอ้เฮ็ดดีนี่ เฮ็ดเองครับผมเสียแต่อันเพื่อแต่ค่าตะปูครับเบิ่งใหม่เพิ่น อันนี้เราก็เฮ็ดเองครับอันบ่ได้เฮ็ดขายบ่นี่ครับ โยกเยกโยกเยกนี่ นะฮะนี่ครับโอ้ นี่หมองนั่งหมองหยังครับผมนี่ มาสั่งกาแฟป่าเพิ่นกินครับก็เลยคนผ่านมาก็มากินด้วยครับ
จ้ะกาแฟบ้านนอก
ผ่านมาก็มากินกาแฟโบราณเฮาเบิ่นกาแฟโบราณ กาแฟบ้านๆเฮานี่แหละนะแต่ว่าก็ บรรยากาศก็ดีอยู่ดอกเราเฮ็ดเขาทาดีอยู่แต่ว่าเย็นดีเนาะ บ่ได้สังเกตเบิ่งแหมหลังคาอันกระเบื้องเนาะ
จ้า
โอ้ครับผม
เป็นของเก่าเขาหมดแหละจ้ะ
ลูกทุ่งดีครับ ครับมีเจลมีหยังล้างมือนำนี่มีหนัง โอ้หม้องนั่งเราก็เฮ็ดคลาสสิกแฮง วิวดีเนาะแต่ว่าหนวกหูนิดหน่อยเนาะ หนวกหูสดนิดหน่อยบ่เป็นหยังดอกก็ธรรมดาน่ะ แต่ก็ดู โอ้บรรยากาศดี นี่นะหนวดฤาษีนี่งามเนี่ยหนวดฤาษี นี่ครับ มาสั่งกาแฟครับกาแฟเปิ้นกาแฟโบราณ กินครับผมง่วงง่วงครับผมง่วง แซ่บดีชื่นใจ คุณตาเราแข็งแรงเนาะอายุหลายแล้วที่เนาะเนาะ
ก็ 74แล้วค่ะ
โอ้74เลยครับสุดยอดครับ
ค่ะ
เปิดมาหลาย อันปียังนี่กาแฟนี่
ได้ 2 ปีกว่า
โอ้2 ปีกว่าแล้วเนาะ
จ้ะ
เสา ผมมีเสาอยู่ ผมมีเสาเก่าไปนี่อยู่ผมสิเฮ็ดอยู่อะ ผมสิเฮ็ดอยู่หน้านะเฮ็ดเล่นเอาตัวอย่างนี่ไปเฮ็ดอยู่พะนา
จ้าไปทำเลยค่ะอุ้ยคนมาถ่ายรูปเอาแบบไปเยอะแยะ
แม่นบ่เพิ่งหมาแงนนี่บ่
จ้า จ้า <laughs> แต่เพิ่ง้มาแงนี่แหละ
โอ เฮ็ดเป็นเฮือนเป็นซ่านก็ได้แต่นี่เนาะ
จ้า พวก
เฮ็ดเป็นหม้องพักเป็นหยังก็ได้โอ้
ข้าราชการเกษียณพวกครูพากันมาถ่ายกันเต็ม
โอ้ โอ้ตาคือเก่งแท้
เขาบอกว่าอยากเอาไปทำไว้กับบ้าน
อายุ โอ้ตาอายุ70กว่าเป็นคือเราคือเก่งแข็งแรงแต่เราแข็งแรงแท้ยาย
74จ้ะ
ยายเด้ยายอายุเท่าไหร่ยาย
ยาย73
โอ้ห่างกันปีเดียว
จ้า
ห่างกันปีหนึ่งครับ โอ้บรรยากาศก็ดีเนาะ แต่ว่าทางเขาแต่ว่ากว้างเนาะมีบ้านโชคดีเนาะมีบ้านอยู่ติดถนนแหมมีที่โอ้
จ้า
จักไร่ครับแถวนี้ครับ
ที่ของตากับยายตรงเนี้ย3 ไร่
โอ้3 ไร่โอ้หลายอยู่นี่
อันนี้ที่ของโชคอนันต์เฟอร์นิเจอร์นางรอง
อ๋อเขามาซื้อไว้บ่
จ้าเขาซื้อไว้
ขายท่านนี่ขายแพงบ่ที่หลายปานใด
นี่โชคอนันต์ก็ซื้อของครัวพรน่ะ2.5
ที่
ล้าน เนี่ยที่เขาปลูกมันเนี่ย
นิดเดียวเอง
จ้ามัน 2 ไร่กว่า
ถึง โอ้ 2 ไร่โอ้2 ไร่กว่า2 ไร่2.5 ล้าน
จ้า
ซื้อนานแล้วบ่
ซื้อได้ปีกว่าๆแล้วจ้ะ
โอ้ซื้อได้ปีกว่าแล้วเพิ่นว่า
จ้า
อืมครับ แต่กี้ก็ว่าอันเปิ้นกาแฟโบราณนี่แหละสุดยอดแรงเนาะแถวบ้านนี่อันมีหลายแรงแนวซาเล้งหลายมีอยู่หลายร้าน
จ้าซื้อเป็นชายเข้ามา
แม่นอยู่ครับผม
จ้า
ของเพิ่นนี่สุดยอดแหละ บูมแรงช่วงนั้นบูมแรงเนาะครับเนาะ โอ้ ไม้เก่าๆแล้วเฮ็ดก็ เฮ็ดแล้วดูดีครับ ไม้เราใช้ไม้เสาหลายต้นอยู่นี่2 4 6 6ต้นเด้อนี่ เป็นทรงเพิงหมาแหงนครับ เพิงหมาแหงนไปข้างหลังครับผมด้านข้าง แล้วก็เฮ็ด หม้องประตูเปิดประตูปิดอัตโนมัติครับประตูแบบบ้านพับครับประตูพับ หน้าต่างนั่นน่ะหน้าต่างแบบเปิดปิด แล้วก็ใช้อันพับสองอันบ่สองครับ โอ้ เลา มักแต่ทางเข้าเลานี่สุดยอดแรง แล้วก็ร่มรื่นนำ โอ้ครับสุดยอดแรงครับผม โต๊ะก็นั่งเล่นครับนั่งเล่นนั่งกินได้สบายเลยนี่ แล้วก็มีต้นไม้มีหยังเฮ็ดเป็นแบบประดับครับ แล้วไปได้อันหญ้าคาอิหยังนี่หญ้าอิหยังนี่หญ้าประดับบ่นี่
ครับยาประดับครับ
อ๋อ โอ้หญ้าประดับ
มันยาอะไรก็ไม่รู้จ้าพี่สาวเอามาฝาก
เรียกยา
โอ้หญ้าพี่สาวเอามาฝาก
พี่สาวเอามาฝากก็เลย
โอ
ให้ปลูกห้น้าร้านพี่สาวเอามาให้
เนี่ยฮะเอาไปเสียบก็ได้ครับมันจะแตกเนี่ยแตกง่ายๆเนี่ย
โอ้
เอา
แบ่งเอาไปปลูก
โอ้ได้บ่ครับ
ลูกค้าผ่านมาเขาก็ขอผมก็ให้
อ่ะจ้า
อ๋อเดี๋ยวผมขอหน่อยนะครับขอหน่อยครับ
ครับ
ได้ได้เอาไปปลูกเลยจ้า
ได้ครับ
หักไปเสียบก็เกิดบ่ครับ
เกิดครับเนี่ยยกไปให้ปุ๊บตัดตามเนี่ยนะตามข้อมันเนี่ย
ดึงมาที่มันมีรากไปก็ได้
อ๋อ
เนี่ยกำลังแทงออกเขาเนี่ยมันจะออกดอกสวยอย่างเงี้ยครับเขาจะขาย
ครับครับเดี๋ยวผมจะเอาไปครับ เอาไปลองดูขยายเร็วอยู่ครับนี่
ครับ โอ้2 ปีครับผมตัดออกไม่รู้กี่รุ่นแล้วครับ
โอ้ครับครับผม
แจกเอา เดี๋ยวต่อไปก็ตัดเอาไปครับ
แบบนี้ทนดีนะนี่บันไดแบบนี้
เอาหกต้น
ครับผมเดี๋ยวจะลองดู เอามือเด็ดเอาดิครับเนาะ เอามือหักเอาเนาะครับ โอ้นี่
มันขาดสายขาด
เอาไปข้างค่ะ
ครับ
ได้เอาโคนมันกำลังลาดใหม่ก็ได้เดี๋ยวหนูเอาเสียมมาใส่
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ นี่ครับตัวนี้เพิ่นเฮ็ดสัญลักษณ์ทางเข้างามเลย หม้องนั่งถ่ายรูปครับนี่ถ่ายรูปเด้อนี่ โอ้ครับผมนี่ โอ้ลงทุน โอ้ลงทุนหลายเด้อนี่เด้อ ลงทุนหลายอยู่ครับเบิ่งแล้ว ลงทุนหลายอยู่เพราะว่าอันใส่ปูนซีเมนต์น้ำลาดพื้นนี่ ใส่ปูนซีเมนต์ลาดพื้นน้ำนี่เบิดหลายอยู่นี่เบิ่ง เบิดหลายถุงอยู่เลย โอ้ถ้าแม่นจ้างเขานี่ก็เบิดหลายอยู่เด้นี่ค่าแรงนี่
เอาโคนมาเอาคอมาให้
ครับผมนี่สุดยอดแฮง
เสียมไม่ดูดี
โอ้ มักแต่ไม้เนาะ เข้าท่าดี โอ้ยนั่ง มื้อแต่หม้องนั่งเนาะ
น้อยน่ายุ่งเลยนะไปดูอ่ะน้อยเจ้าของไหน
เฮ็ดได้น่าอยู่แฮงเนาะ น่าอยู่น่านอนพักผ่อน ผูกเปนอนสบายเลย ครับบ่มืดบ่ย้อนแสงอะนะ นี่ครับผมนี่ประตูหน้าต่างนี่บ่นี่ง่ายๆนี่ เขาท่าคือหยังเป็นตาม่วนคือหยังเบิ่ง สุดยอดแฮงเลย โอ้ โอ้สดชื่นดีครับ โอ้งามๆเลย ปลูกเป็นแนวเลย ปลูกเป็นแนวเลย เลี้ยงงัวนำบ่ครับเลี้ยงวัวด้วยบ่
ครับ
เลี้ยงเยอะไหมครับ
เลี้ยงของแม่ครับเลี้ยงของตัวครับ
โอ้ ร้านนี้ เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรด้วยครับร้าน นี่ป้าก็เอาหญ้าให้ครับหญ้าสวยๆหญ้าประดับ
ไข่เป็ดก็มีขายนะครับ
โอ้ โอ้เลี้ยงไข่เป็ดด้วยวะไข่เค็มด้วยไหมครับ
เป็ด180ตัวครับไข่นกกระทาก็มีครับ
โอ้ทำหลายอย่างอยู่นะครับนี่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ทำสวนเกษตรผสมผสานป่ะครับนี่
ด้านหลังครับลงนกกระทาลงเป็ดครับ
โอ้ครับ
ด้านหน้าขายกาแฟ
อยากไปชมอยู่ครับ ปล่อยป่ะครับนี่ เป็ดปล่อยป่ะ
เฮ้ยไม่ปล่อยครับเลี้ยงอยู่นะครับ
อ๋อ ไม่ได้ปล่อยลงสระเนาะ
เลี้ยงกินหัวอาหารครับ ครับสระก็มีแบบว่าสระข้างหลังสระเทียมครับดีครับ
สุดยอดเลยครับเลี้ยงเป็ดด้วยครับเราเลี้ยงเป็ดอันเดียวว่างๆแล้วมาเบิ่งครับ เบิ่งนี่ครับเขาท่าดี โอ้ เราใส่กระเบื้อง บ่ฮ้อนเนาะ ประมาณนี้